มาพี่น้องมา มื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมารับชม นี่ ต้นโพธิ์พี่น้อง นี่ ต้นโพธิ์ครับ ต้นไม้ชนิดหนึ่งผมบ่ฮู้จักพี่น้อง หรืออาจจะแม่นต้นกะยอม ก็บ่แน่ใจพี่น้อง แต่ว่าเปลือกไม้คล้ายต้นกะยอมแฮงพี่น้อง นี่ เป็นข้อมูลคร่าวๆพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าสวยงามพี่น้องจ้ะ นี่พี่น้อง อันนี้เป็นการเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งกันครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นยัง สวยงามขนาดพี่น้อง นี่ มักมุมนี่แฮงพี่น้อง มุมนี้ก็งามพี่น้อง นี่ นี่ หมุนหลุมปุ่มเลยพี่น้อง นี่ อันนี้ก็เป็นการเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งกันครับพี่น้อง กะประมาณนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ